มาก็ล้าง ก่อน ในเมนูคือต้มไก่ อันนี้คือใบใบม่อน บอก
ใบหม่อน
ใบหมอน
แม่นใบ ลูกหม่อน
ใบลูกม่อน ใส่ต้มไก่ ค่ะมื้อนี้ ล้างน้ำก่อนใส่เกลือต้มไก่ก่อนวันนั้น อันนี้เครื่องเอ็ดต้มไก่ อ่ะวันนี้เป็น ฝีมือไอ้จอยกับนานันของวันนี้จะมีใบมะกรูดมีมะขามเปียกมีข่า มีตะไคร้แล้วก็มีใบม่อน
เครื่องลง
อันนี้เอาเครื่องลงต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาเครื่องลงค่ะ
เอาลงหมดเลย
อืมหอมเลยค่ะนี่ก็คือไก่หนึ่งโต๊ะที่ฟักแล้วเรียบร้อยค่ะ ล้างแล้วเรียบร้อย ยังไม่ต้องคนมาแต่ลงขั้นแรกนะ ต้องหาให้มันจะสุกจังหน่อยบ่นั้น
มันจะได้ไม่ต้องคาว
เมนูของมันก็จะมีตำมะฮุ่งเพิ่มหอมค่ะแต่ไม่ได้ตำอยู่ในบ้านไม่ได้ตำอยู่ในสวนวันนี้
ขาดบ่ได้นะจ๊ะเนาะ
ตำมะฮุ่งหอมมาก
ขาดไม่ได้เลย กินหยังก็ต้องมีตำบักหุ่งพร้อม
มีทุกมื้อ <laughs> ในมื้ออาหาร
กินทุกมื้อก็ได้นะ ของมัก มะนาวจากจากสวนใหม่ๆเลย น้ำหลายๆนี่
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนเอ่ย เอฟ ซี ทั้งหลายวันนี้น้องนุ่นกะมานำเสนอเมนูตำมะฮุ่งเหิมค่ะ แล้วก็ต้มไก่ใส่ใบหม่อนฝีมือไอ้จอยกับน้านั่นวันนี้ก็จะมากินรีวิวกันอีกแล้วค่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาซิมบันว่ารสชาติเป็นแนวเลยรสแซ่บเฮาเลยมื้อนี้เฮาเป็นบรรยากาศเมื่อกี้เฮิรนคุณยายค่ะมีได้กินยูโคกและมื้อนี้เดี๋ยวมาซิมกันเลยค่ะ
จ้า อ่ะลุย
น้องนุ่นไม่ได้ปันเขาคำใหญ่จากเธอปันคำน้อยเดียว
อาจารย์ตอนไก่ใหญ่ใหญ่
อืมสูตรน้ำกระแสบแล้ว ผู้ใดเคยแกงเอ้ยต้มไก่บ่ใส่ใบมอนใบมอนแมันบ่ใบมอนใบมอน
แมนใบหมอน
มามาค่ะกินน้ำกันเด้อ
มาเลยจ้านี่ของมากเลยจ้าตำบักหุ่งคือต้องมีตลอด
ไม่ทุกขับ อืมแซ่บอีหลีต้มไก่
บ่ได้กินมื้อนึงคือมันบ่แซ่บเอาบ่ได้กินมื้อนึงคือมันขาดอิหยังไว้สักอย่าง
ปันน้อยๆไม่ได้กินคำใหญ่จะเธอค่ะน้องนนท์เนี่ยไก่นุ่มๆเลยค่ะเนี่ยมีหยาบได้ไก่
นี่
บรรยากาศหลายๆคนก็จะยินเสียงฝนเนาะย่ามฝนพอดีค่ะ
บรรยากาศดี
พายุเข้าพอดีเนาะได้ยินเสียงฝนเนาะ
กินข้าวกลางสายฝน
ว่ามันกลางสายฝนนะ <laughs>
<laughs>
บรรยากาศก็มีฝนตกเนาะผู้ใดอู้เป็นแต่ขึ้นฮอดบ้านเนาะแบบฝนตกทำกินข้าวน้ำกันนะคะแม่นี่หลายคนอาจจะสังเกตเห็นเอ้าคือมีแก้วมังกรก็คือแก้วมังกรอยุโซนเนาะที่นุนถ่ายไปมื้อนั้นที่ไปอัปเดตตรงสวนมะนาวเนาะที่ทำความสะอาดอันหางหญ้าอีหยังไปค่ะนี่ก็เด็ดมาแล้วค่ะคุณน้าเน็ตเด็ดมาเนาะนี่แก้วมังกรจากโสนเนาะเป็นผลผลิตจาก โสนอย่างนี้แล้วก็จะมีมะนาวพร้อมค่ะนี่ ขายประมาณถุงละสามบาทค่ะถ้าผู้ใดอยากซื้อหรือมาอยากอุดหนุนก็มาซื้อได้ค่ะอยู่บ้านคุณยายค่ะใกล้ร้านอัน ส้มตำที่เราเคยรีวิวไปแล้วก็ใกล้ร้านเหมือนฝันอาหารตามสั่งเนาะย่างมาเฮือนหลังที่สี่ประมาณหลังที่สี่ค่ะประมาณหลังที่สี่หลังที่ห้าค่ะหลังร้านเทียมจันทร์หรือว่าคุ้มป่าแก้ใกล้ตลาดสดเนาะแวะมาซื้อกับคุณยายอุดหนุนกับคุณยายได้ค่ะคุณยายก็เดี๋ยววางขายไว้หน้าเฮิร์นค่ะนี่ผลผลิตจากสวนเนาะบ่มีสารเคมีอย่างเลยค่ะธรรมชาติปุ๋ยธรรมศาสตร์ค่ะนี่ผู้ใดอยากอุดหนุนมาได้เลยเด้อแต่แก้วมังกรนี่ยังไม่ออกหลายค่ะแต่สองหน่วยที่มันสูงกำลังเป็นดอกค่ะนี่ต้องถ้าติดตามเดี๋ยวหนูจะอัปเดตให้มึงได้เลย ไปจอยไปไหนต้มไก่
แซ่บเดี๋ยวยังกินบ่หยุดเลย
กินเอาไว้ตำมะฮุงไปได้เลยตำมะฮุง
ตำหุ่งก็แซ่บ
อืมเป็นจังไหนแน่เนาะคลิปนี้เนาะกะมีทั้งอันรีวิวตำมะฮุงเหิมค่ะแล้วก็ต้มไก่บ้านใส่ใบหม่อนเนาะนี่มีแต่เมนูแบบบ้านๆเฮาแบบแซ่บเนยจอยจังสิเลยสุดยอดเนาะมากค่ะผู้ใดมากก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวมันก็ไปจัดจะเข้าไปอ่านได้เข้าอ่านตลอดเด้อผู้ใดนุ่นบ้านได้ตอบก็อย่าเพิ่งน้อยใจกำลังไลตอบเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะผู้ใดมากก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด
แม่นแซ่บ
subscribe ให้น้ำเด้อแล้วก็ติดตามว่าคลิปหน้าน้องนุ่นจะไปเอ็ดกิจกรรมอีหยังหรือว่ารีวิวอีหยังหรือไปเที่ยวอยู่ไซหรือว่าจะไปเอ็ดอีหยังก็ไปจอยบอต้องทาติดตามค่ะสำหรับคลิปนี้กลับไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะทางก่อนนุ่นจะไปนุ่นก็ขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยสวัสดี
สวัสดีค่ะสบายดี เดี๋ยววันนี้จะเอาปลาข้าวนี้ไปให้คุณยายกับน้ำชานันกินน้ำกันแล้วค่ะไปกันเด้อบ๊ายบาย เย้